ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil กลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่พยายามข้ามพรมแดนจากเม็กซิโกไปยังสหรัฐ แต่โชคร้ายที่พวกเขาได้ไปพบกับชายเหยียดเชื้อชาติที่รับหน้าที่ตรวจตราอยู่ที่ชายแดน และชายคนนั้นก็เกลียดพวกอพยพนี้มามาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Desierto ในปี สองพันสิบห้า นะครับ หนังเรื่องนี้เริ่มต้นด้วยรถบรรทุกขับผ่านทะเลทรายแห่งหนึ่ง โดยที่มีผู้โดยสารทั้งหมด สิบสี่ คนนั่งอยู่ด้านหลัง ปรากฏว่าคนเหล่านี้เป็นผู้อพยพชาวเม็กซิกันที่ข้ามพรมแดนมายังสหรัฐอย่างผิดกฎหมายนะครับ เพื่อที่จะแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า หนึ่งในจำนวนนั้นก็มีชายที่ชื่อว่าโมเสส ซึ่งเขากำลังถือตุ๊กตาหมีของเล่น และตอนนี้มันก็ส่งเสียงดังนะครับ เขาไม่รู้วิธีที่จะปิดมัน ชายอีกคนหนึ่งที่นั่งข้างโมเสส เขาก็บอกว่ากดที่ท้องแล้วมันจะหยุดส่งเสียงเอง โชคร้ายนะครับ ในขณะที่รถกำลังขับผ่านทะเลทรายอันแห้งแล้ง รถบรรทุกคันนี้ก็เกิดพังลง คนขับที่ชื่อว่าโลโบก็ลงมาจากรถแล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์ของรถตอนนี้ แล้วก็ถามผู้อพยพว่ามีใครสามารถซ่อมรถได้บ้าง โมเสสยกมือขึ้นแล้วก็อ้างว่าเขาเป็นช่างซ่อมรถมาก่อน เขาเดินไปที่ด้านหน้าของรถเพื่อตรวจสอบเครื่องยนต์ทันที และก็พบว่าเครื่องยนต์ถูกทำลายและไม่สามารถซ่อมแซมได้ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นโลโบจึงเสนอให้พวกเขาเดินทางต่อไปโดยเดินเท้าผ่านดินแดนรกร้างแห่งนี้ แต่เพื่อนคนหนึ่งของโลโบก็มาเตือนนะครับว่าเส้นทางนี้มันอันตรายมากๆ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีการสังหารหมู่เกิดขึ้นที่นี่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับโลโบยืนยันว่าที่พวกนั้นถูกฆ่าหมู่เนี่ยก็เป็นเพราะว่าผลมาจากการค้ายาเสพติดของพวกนั้นต่างหาก เพื่อนของเขาก็ยังคงลังเลอยู่ที่จะเดินเท้านะครับ แต่ในที่สุดโลโบก็สามารถโน้มน้าวใจเขาได้ และด้วยสัญญาว่าจะให้เงินเพิ่มให้กับเขาด้วย จากนั้นโลโบกับเพื่อนก็ชี้ให้ผู้อพยพลงจากรถทันที และเดินเท้าไปยังทิศทางที่จะไปสหรัฐอเมริกา ขณะนี้ทั้งกลุ่มไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องเดินข้ามทะเลทรายเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางนะครับ ฉากก็ตัดกลับมาในถนนเส้นหนึ่งบนทะเลทรายแห่งนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีชายชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ชื่อว่าแซม เขากำลังขับรถอยู่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วย เขาเดินทางมาพร้อมกับสุนัขตัวโปรดของเขา สุนัขตัวดุของเขาชื่อว่าแท็กเกอร์ และทั้งสองก็ออกตามล่ากระต่ายเพื่อมาเป็นอาหารกลางวัน ไม่นานหลังจากนั้นผู้อพยพก็มาถึงเขตแดน ซึ่งมีลวดหนามกั้นไว้ โลโบเผยว่าตอนนี้พวกเขาจะก้าวไปสู่ดินแดนของสหรัฐอเมริกาแล้ว ซึ่งก็คือการข้ามลวดหนามนี้ไปนั่นเอง โลโบก็เน้นย้ำให้กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มระมัดระวังตัวให้มาก หากพวกเขาได้ยินเสียงอะไรเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นก็ขอให้ไปซ่อนตัวทันที ทั้งกลุ่มก็ตอบตกลงและพวกเขาก็ข้ามสิ่งกีดขวางนั้นไปทีละคนจนไปถึงอีกด้านหนึ่ง และฉากก็ตัดกลับมาที่แซมนะครับ ตอนนี้แซมคว้าปืนไรเฟิลของเขาออกมา แล้วก็ยิงไปที่ร่างร่างหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้นทั่วบริเวณแถวนั้นนะครับ ก็ก่อให้เกิดความตึงเครียดในหมู่ผู้อพยพมามาก พวกเขาก็รีบไปหลบในทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยต้นกระบองเพชรและพุ่มไม้เตี้ยๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เสียงปืนดังเมื่อกี้เพียงเพราะว่าแซมเนี่ยฆ่ากระต่ายตัวหนึ่งเพื่อมาเป็นอาหารกลางวันเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ กลุ่มผู้อพยพก็เชื่อว่าภัยคุกคามได้ผ่านพ้นไปแล้ว และพวกเขาจึงนั่งพักดื่มน้ำกัน ในช่วงเวลานี้มีชายคนหนึ่งได้คุกคามหญิงอพยพที่ชื่อว่าอเดล่าและเขาก็พยายามที่จะจีบเธอด้วยเธอได้อ้างว่าเขาไม่ใช่สามีของเธอและพ่อแม่ของเธอเพียงขอให้เขาดูแลเธอเท่านั้นซึ่งดูเหมือนว่าพ่อแม่ของอเดล่าเนี่ยจะฝากฝังผู้ชายคนนี้ให้ดูแลเธอในขณะที่ข้ามมาดินแดนสหรัฐนะครับ เมื่อเห็นดังนั้นโมเสสจึงเข้ามาขัดขวางและก็เบี่ยงเบนความสนใจของชายคนนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เขาละเมิดขีดจำกัดของตนเองจากนั้นทั้งกลุ่มก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินทางต่อ ในขณะเดียวกันทางด้านแซมกำลังขับรถผ่านบริเวณทะเลทรายแถวนั้นครับและเขาก็ได้ไปพบกับเจ้าหน้าที่สายตรวจคนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็ได้ถามแซมว่ามาทำอะไรแถวชายแดนและมีใบอนุญาตมาที่นี่หรือเปล่า แซมหัวเราะออกมานะครับและก็สงสัยว่าเขาต้องมีใบอนุญาตเพื่อล่ากระต่ายหรือเปล่าเจ้าหน้าที่จึงบอกว่าไม่จำเป็น และทีนี้นะครับแซมก็ได้อ้างว่าเขาได้ยื่นรายงานเกี่ยวกับผู้อพยพผิดกฎหมายที่แทรกซึมเข้ามาในพื้นที่นี้ด้วยและเขาก็ตั้งคำถามว่าตำรวจได้ดำเนินการสืบสวนใดๆเกี่ยวกับกลุ่มผู้อพยพนี้หรือยังดูเหมือนว่าแซมจะรู้นะครับว่าในวันนี้จะมีผู้อพยพมาที่นี่เจ้าหน้าที่คนนี้ก็ตอบว่าเขาไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยและมันก็ดูเหมือนแซมจะหงุดหงิดมากๆในฉากต่อไปนะครับก็มาทางผู้อพยพบ้างตอนนี้เนี่ยพวกเขาได้เดินทางออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งนำโดยโลโบซึ่งตอนนี้กำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับและพวกเขาก็ไปได้ไกลมากเลยทีเดียวจากนั้นก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่เดินทางช้ากว่า ซึ่งกลุ่มที่ตามหลังเนี่ยก็ได้แก่โมเสสอเดลล่าเมคาร์ซึ่งเป็นเพื่อนของโลโบและอีกสองคนในขณะที่เดินอยู่นะครับเมคาร์ก็ตะโกนบอกโลโบให้ชะลอแล้วก็รอพวกเขาด้วยแต่โลโบที่นำหน้าไปก่อนกลับหัวเราะแล้วก็ไม่สนใจคำพูดของเขานะครับ แถมโลโบยังตำหนิเขาด้วยว่าเคลื่อนไหวช้าเกินไปและสนับสนุนให้พวกเขาเนี่ยรีบเดินเร็วเข้า ในขณะนั้นกลุ่มที่เดินช้ากว่าก็อยู่บนเนินสูงนะครับและตอนนี้พวกเขาก็เห็นรถของแซมกำลังวิ่งจากระยะที่ไกลและพวกเขาก็ซ่อนตัวทันที ไม่กี่วินาทีต่อมาแซมก็ออกมาจากรถของเขาและก็พบผ้าเช็ดหน้าตกอยู่บนพื้นเขาก็ให้ทิกเกอร์หมาของเขาดม และก็สั่งให้หมาตามหากลิ่นในบริเวณแถวนี้ครับว่ามีใครอยู่ใกล้ๆไหม ไม่นานหลังจากนั้นแซมก็ได้เห็นผู้อพยพที่เดินนำโดยโลโบกำลังเดินอยู่ในระยะที่ห่างไกลพอสมควร แซมหยิบปืนไรเฟิลของเขาออกมาทันทีและก็เล็งไปที่คนคนหนึ่งในกลุ่มผู้อพยพนั้น ผู้อพยพต่างก็ตกใจนะครับเมื่อเห็นว่ากระสุนปืนมาจากทิศทางไหนไม่รู้มาโดนหนึ่งในนั้นจนล้มลงแต่ทางด้านแซมนั้นกลับแสดงความดีใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด ทันทีนั้นกลุ่มอพยพก็แตกกระจายวิ่งคนละทิศคนละทางเพื่อเอาชีวิตรอดทางด้านแซมก็บรรจุกระสุนปืนและเล็งไปที่พวกเขาทีละคนทีละคน ตอนนี้กลุ่มอพยพก็ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะครับวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งผ่านทะเลทรายอันกว้างใหญ่เพื่อเอาชีวิตรอด แต่แซมก็ยิงปืนแม่นนะครับยิงกลุ่มแรกนี้จนตายทั้งหมดในขณะเดียวกันกลุ่มของโมเสสก็เฝ้าดูอยู่ห่างๆพวกเขาได้เห็นว่าชายคนนั้นฆ่าทุกคนจากระยะที่ไกลมามากและพวกเขาก็รู้สึกสยองขวัญจากฉากที่เห็น หลังจากที่แซมฆ่าพวกเขาทั้งหมดแล้วนะครับแซมก็แสดงความดีใจกับชัยชนะของตนเอง ซึ่งปรากฏว่าคนโรคจิตคนนี้มีความเกลียดชังผู้อพยพที่ผิดกฎหมายมากๆและเขาก็รู้สึกพอใจอย่างยิ่งในการฆ่าพวกมันด้วยมือของเขาเอง ในระหว่างนี้ทิกเกอร์ก็ยังคงเห่าอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่กลุ่มของโมเสสกำลังมุ่งหน้าไปอยู่ จากนั้นแซมก็สังเกตเห็นกลุ่มของโมเสสกำลังเดินบนเนินเขานะครับเขาจึงตัดสินใจว่าจะฆ่ากลุ่มนั้นด้วยเช่นกัน ไม่นานหลังจากนั้นแซมก็ขับรถมาถึงสุดเขตถนนและจากนั้นเขาก็ออกลาดตระเวน เขาก็ให้ทิกเกอร์หมาของเขาตามล่ากลุ่มนั้นและเขาก็เดินตามหลังสุนัขของเขาไปพร้อมกับปืนไรเฟิลที่อยู่ในมือ ในไม่ช้านะครับกลุ่มของแซมก็สังเกตเห็นสุนัขดุร้ายตัวนั้นไล่ตามพวกเขาทำให้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องวิ่งหนีแล้ว ในระหว่างที่วิ่งอยู่นะครับชายที่คุกคามอเดลล่าก่อนหน้านี้ก็ทำเป้สะพายหลังของเขาตกลงและเขาก็รีบกลับไปหยิบมันและก็ส่งผลให้เขาวิ่งตามไม่ทันกลุ่มนะครับและในที่สุดหมาตัวนั้นก็ตามเขาทันอเดลล่าสังเกตเห็นว่าเขาโดนหมากัดนะครับและพยายามที่จะวิ่งเข้าไปช่วยเหลือชายคนนั้นแต่โมเสสก็หยุดเธอเอาไว้ โมเสสก็บอกว่ามันสายเกินไปแล้วซึ่งตอนนี้หมาตัวนั้นก็ได้ฉีกคอชายคนที่รั้งท้ายนะฮะและในที่สุดชายคนนั้นก็ถูกฆ่า ในขณะนี้กลุ่มของผู้อพยพเหลือเพียงแค่สี่คนครับและพวกเขายังคงเดินขึ้นเนินต่อไปในขณะที่ทิกเกอร์หมาตัวนั้นก็ไล่ตามมาติดๆพวกเขาก็มาถึงหน้าผาสูงแห่งหนึ่งนะครับและพวกเขาก็ปีนต้นไม้ต้นหนึ่งที่ขนานขึ้นไปบนหน้าผาและก็สามารถมาถึงอีกด้านหนึ่งของเนินเขานี้ได้ หมาตัวนี้พยายามที่จะไล่ตามไปนะครับแต่ก็ปีนไม่สำเร็จมันจึงหาวิธีอื่นในการปีนขึ้นไป ในไม่ช้าสุนัขตัวนี้ก็พบกับเส้นทางใหม่นะครับและก็ไล่ตามพวกเขาต่อไป ส่วนทางด้านแซมนั้นเขาก็ได้ปีนขึ้นไปบนยอดเขาสูงแห่งหนึ่งและก็มองเห็นโมเสสกับเพื่อนๆของเขา ส่วนทางด้านกลุ่มผู้อพยพนะครับพวกเขาก็มาถึงคูน้ำแห่งหนึ่งและเพื่อช่วยเหลือตัวเองให้มีชีวิตรอดพวกเขาจำเป็นที่จะต้องกระโดดจากก้อนหินอีกก้อนหนึ่งไปยังอีกก้อนหนึ่ง และเมื่อตระหนักว่าหมาตัวนั้นก็ยังตามพวกเขามาติดๆนะครับพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากจะต้องเสี่ยงกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นโมเสสอเดลล่าและเมคัสกระโดดไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้สำเร็จแต่คนที่สี่เขามีร่างกายที่ใหญ่โตนิดหนึ่งเขากลัวที่จะกระโดดนะครับเพราะเขากลัวว่าจะกระโดดไม่พ้น แต่วินาทีสุดท้ายที่ทิกเกอร์หมาตัวนั้นวิ่งมาใกล้ๆเขาก็เลยรวบรวมความกล้ากระโดดอย่างกล้าหาญแต่น่าเสียดายที่เขากระโดดไม่พ้นจริงๆด้วยนะครับเขาได้ไปเกาะกับเนินหิน ในขณะนั้นแซมก็ใช้โอกาสนี้ยิงปืนไรเฟิลของเขาสอยชายคนที่อยู่บนเนินหินจนร่วงลงไป ในขณะที่โมเสสกำลังเสียใจอยู่แซมก็ได้ยิงไปอีกนัดหนึ่งแต่ไม่โดนโมเสสนะครับโมเสสจึงรีบวิ่งไปกับผู้รอดชีวิตอีกสองคน จากนั้นแซมก็ได้ศึกษาแผนที่ของบริเวณนี้นะครับเพื่อคาดการณ์เส้นทางการหลบหนีของพวกเขา และเขาก็สั่งให้สุนัขซื่อสัตย์ของเขาไล่ตามผู้อพยพอีกสามคนที่เหลือไปทันทีและแท็กเกอร์หมาของเขาก็เริ่มวิ่งออกไปในขณะที่แซมก็ขับรถของเขาออกไปด้วยเช่นกัน ต่อมาแซมก็อยู่ในรถของเขาและสังเกตดูบริเวณแถวนั้นนะครับแต่ก็ไม่เจอใครเลยเพราะว่ากลุ่มผู้อพยพซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา จากนั้นแซมก็ลงจากรถและเริ่มมองไปรอบๆบริเวณนั้นแต่โชคร้ายสำหรับผู้อพยพนะครับทิกเกอร์หมาตัวนั้นก็ได้สังเกตเห็นพวกเขาแล้วและก็เริ่มเห่าจากระยะไกล หมาตัวนี้ก็วิ่งไล่ตามพวกเขามาติดๆนะครับและสามคนนี้ก็ขึ้นไปบนเนินหินทำให้หมาตัวนี้ขึ้นไปไม่ได้แต่ถ้าว่าเป็นเพราะเสียงหมาเห่านะครับก็เลยทำให้แซมรู้ตำแหน่งของพวกเขาและก็เริ่มปีนขึ้นไปบนหุบเขาเมื่อเขาปีนขึ้นมานะครับเขาก็ไปเห็นเมคัสซึ่งอยู่ด้านหลังของโมเสสและอเดลล่าแซมก็ไม่รีรอเล็งปืนไปที่เมคัสทันทีส่วนทางด้านเมคัสก็ประหม่าแล้วก็ลื่นตกหน้าผาไปนะครับเมื่อเห็นเช่นนั้นแซมจึงปีนลงจากก้อนหินแล้วก็ยิงหัวของเมคัสเพื่อกำจัดเขา ตอนนี้ผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ก็มีเพียงแค่โมเสสกับอาเดลล่าเท่านั้นครับที่ยังคงซ่อนตัวอยู่หลังหุบเขา แต่จู่ๆตุ๊กตาหมีในกระเป๋าเป้ของโมเสสก็เริ่มส่งเสียงดังอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงรีบปิดมันทันทีแต่ทว่าสายเกินไปแล้วไทเกอร์กับแซมก็ได้ยินเสียงนี้ด้วยแซมสงสัยว่าอีกสองคนที่รอดชีวิตต้องอยู่ทางนี้แน่ๆ ทั้งสองอยู่ใกล้กันนิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่แซมรู้สึกเหนื่อยล้าจากวันอันยาวนานนี้และกลางคืนก็ใกล้จะมาเยือนแล้วจากนั้นเขาจึงตัดสินใจกลับก่อนและค่อยออกมาล่าต่อในวันพรุ่งนี้ ในเย็นวันนี้นะครับโมเสสก็แสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของทุกคนและแสดงความเสียใจต่อเพื่อนชายของอาเดลล่าด้วย แต่อาเดลล่าก็ตอบว่าเธอไม่รู้จักเขาและเธอก็อธิบายว่าเธอไม่อยากจะมาที่นี่เลยแต่พ่อแม่ของเธอเนี่ยอยากให้เธอมาพ่อแม่ของเธอบอกว่าเมืองที่พวกเธออาศัยอยู่ไม่ปลอดภัยสำหรับเธอ จากนั้นโมเสสก็เปิดเผยว่าเขาเคยอาศัยอยู่ที่อเมริกามาก่อนอย่างผิดกฎหมายซึ่งเขาอยู่กับภรรยาและลูกชายของเขา มีอยู่วันหนึ่งเขาถูกตำรวจเรียกตรวจเพราะว่าไฟหน้ารถของเขาแตก ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้เขาถูกจับกุมในตอนแรกเขาพยายามออกจากประเทศตามขั้นตอนที่ถูกต้องแต่เขากลับถูกตำรวจท้องที่ดูหมิ่นและถูกส่งตัวไปยังสถานที่กักขัง ซึ่งลูกชายของเขาก็ได้มอบตุ๊กตาหมีให้กับเขาในระหว่างที่ถูกเนรเทศและโมเสสก็สัญญาว่าจะกลับมาอเมริกาอีกสักวันหนึ่งเขายินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่กับลูกชายของเขาอีกครั้ง และเวลาในค่ำคืนนั้นก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับอเดลล่าก็ขึ้นไปบนยอดเขาแล้วก็สังเกตบริเวณแถวนั้น เธอก็ไปสังเกตเห็นนะครับว่าแซมกำลังนั่งรถกระบะของเขามาจากระยะไกลจากนั้นเธอก็รีบหันกลับไปเตือนโมเสสแต่เมื่อเธอหันกลับมานะครับเธอก็ต้องตกใจเพราะว่าเธอเห็นงูหางกระดิ่งจำนวนมากอยู่ตรงนั้น แม้จะเป็นเช่นนั้นเด็กสาวก็ยังเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังไปทางอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกงูกัดได้อย่างหวุดหวิด เมื่อเธอไปพบกับโมเสสนะครับเธอก็ได้บอกเกี่ยวกับแผนการของเธอว่าทั้งคู่เนี่ยไปขโมยรถของแซมดีไหม และพวกเขาต้องขับรถออกมาจากที่นี่ซึ่งโมเสสรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆแต่อันดับแรกที่จะทำเช่นนี้ได้เนี่ยเพราะเขาต้องไปกำจัดสุนัขตัวนั้นเสียก่อน จากนั้นอเดลล่าจึงรับรองว่าเธอมีแผนแล้วเพียงแค่ต้องการตุ๊กตาหมีของโมเสสเท่านั้น ฉากก็ตัดกลับมาที่แซมนะครับตอนนี้แซมกำลังเก็บของของเขาในขณะที่ไทเกอร์หมาของเขาก็กำลังนอนหลับอยู่บนพื้นทันใดนั้นสุนัขก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็วิ่งออกไปที่ไหนสักแห่งแซมคิดว่าหมาตัวนี้น่าจะพบผู้อพยพที่อยู่ไกลๆเขาจึงหยิบไรเฟิลของตัวเองแล้วก็ปีนไปบนยอดเขาทันทีเมื่อแซมกับหมาของเขามาถึงบนยอดเขานะครับเห็นเพียงแต่หมีเท็ดดี้ตัวหนึ่งกำลังเล่นดนตรีและก็มีงูล้อมรอบอยู่จากนั้นแซมก็สังเกตเห็นผู้อพยพมุ่งหน้าไปที่รถของเขานะครับเขาพยายามที่จะเล็งปืนยิงทั้งคู่แต่ถูกงูรบกวนที่ขาแซมก็เริ่มยิงทั้งคู่จากระยะไกลแต่เขาก็พลาดทุกนัดเลยโมเสสรีบคว้าเสาอากาศบนรถแล้วก็เปิดประตูหน้าจนได้ ทั้งคู่ก็รีบเข้าไปในรถแล้วก็ปิดประตูทันทีในขณะที่หมาเทคเกอร์ตัวนี้ก็วิ่งมาถึงนะฮะและพยายามหาทางที่จะเข้าไปกัดทั้งคู่ให้ได้แต่โชคดีที่โมเสสสตาร์ทรถบรรทุกได้ทันเวลานะครับและก็ขับออกไปจากที่นั่นได้ในที่สุด ผู้อพยพทั้งสองคนก็ดีใจมากนะครับในที่สุดทั้งสองคนก็หนีออกมาจากที่นี่ได้แล้ว และทั้งสองก็เริ่มที่จะดีใจและฉลองกับความสุขของพวกเขาแต่อย่างไรก็ตามความสุขของพวกเขานั้นมีอายุสั้นมากๆตอนนี้แซมก็ได้ยิงโดนรถบรรทุกแล้วนะครับและกระสุนปืนก็ไปโดนไหล่ของอเดลล่าและก็ทำให้โมเสสตกอยู่ในอาการตื่นตระหนกด้วยจนทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้น โชคดีที่โมเสสสามารถออกจากรถได้โดยที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆจากนั้นเขาก็ช่วยอเดลล่าที่บาดเจ็บออกมาด้วยและเขาก็หยิบชุดปฐมพยาบาลจากรถคันนี้นะครับและทั้งสองก็รีบวิ่งออกไปจากที่นั่นทันที หลังจากเดินทางมาได้สักพักหนึ่งนะครับทั้งคู่ก็มาอยู่ตรงหน้าต้นกระบองเพชรขนาดยักษ์ต้นหนึ่ง ทั้งสองคนก็ตัดสินใจพักอยู่ที่นั่นก่อนโมเสสก็เปิดกล่องปฐมพยาบาลออกมานะครับซึ่งพบว่ามีผ้าพันแผลอยู่ในนั้นและก็มีปืนสัญญาณเตือนภัยด้วย เขาได้ทำการรักษาแผลของอเดลล่าและก็บอกกับเธอว่าจำเป็นจะต้องปล่อยเธอไว้คนเดียวแล้วนะ โมเสสยืนยันว่าถ้าเขาอยู่ต่อทั้งสองคนจะต้องตายและตอนนี้โมเสสตั้งใจที่จะไปพบกับลูกชายของเขาอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นานแซมกับแท็กเกอร์ก็ตามรอยเลือดมาและทั้งคู่ก็มาถึงต้นกระบองเพชรต้นใหญ่นั้น แต่ปรากฏว่าอเดลล่าไม่อยู่ที่นั่นแล้วนะครับเธอพยายามอย่างดีที่สุดที่จะซ่อนตัว ในช่วงเวลาตึงเครียดนี้โมเสสจึงยิงปืนสัญญาณพลุนั้นและก็ทำให้แซมกับหมาของเขาตามล่าโมเสสไป หลังจากที่เห็นพลุครับแซมก็ได้สั่งให้ทิกเกอร์ตามโมเสสไปทันทีโดยบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นได้รับบาดเจ็บและอาจจะต้องตายในไม่ช้าโดยที่ไม่จำเป็นต้องตามล่าเธอ หลังจากที่ยิงปืนเสร็จแล้วนะครับโมเสสก็เริ่มวิ่งหนีทันทีทางทุ่งกระบองเพชรในขณะที่หมาทิกเกอร์ตัวนั้นก็ไล่ตามเขาไปโมเสสตัดสินใจที่จะคลานผ่านทุ่งกระบองเพชรที่มีหนามแหลมอย่างระมัดระวัง ส่วนทางด้านสุนัขตัวนั้นก็วิ่งด้วยความเร็วสูงนะฮะและในที่สุดก็สามารถไล่ตามเขาทัน แต่เมื่อหมาตัวนั้นเข้าใกล้โมเสสนะครับโมเสสก็ได้ใช้ปืนสัญญาณที่ยิงกระสุนไฟใส่เข้าปากของมันเต็มๆทำให้สุนัขตัวนี้ดิ้นด้วยความเจ็บปวดและก็ติดอยู่ในต้นกระบองเพชรด้วยโมเสสก็ใช้โอกาสนี้วิ่งหลบหนีไปได้ในที่สุด ในทางกลับกันนะครับแซมที่วิ่งตามมาข้างหลังเขาก็ได้ยินเสียงสุนัขของเขาครวญครางอย่างเจ็บปวดและเขาก็รู้สึกเสียใจอย่างมากเมื่อไปพบกับหมาของเขา เขามาเห็นว่าไทเกอร์อยู่ในสภาพที่ถูกไฟไหม้นะครับและเพื่อยุติความทรมานของหมาเขาจึงยิงหมาไทเกอร์ในหนึ่งนัดจนเสียชีวิต หลังจากที่หมาตัวโปรดของเขาตายไปแล้วนะครับ เขาก็พยายามตั้งสติเพื่อที่จะไม่บ้าเหมือนหมา และเขาสาบานว่าจะแก้แค้น ในขณะเดียวกันครับโมเสสก็ไปสังเกตเห็นรถตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ไกลๆ เขาตะโกนสุดเสียงขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่สามารถดึงดูดความสนใจของตำรวจคนนั้นได้ ส่วนทางด้านแซมที่อยู่บนภูเขาก็เห็นโมเสสกำลังวิ่งไปหารถนะครับ เขาก็ยิงโมเสสหลายครั้ง แต่ก็ไม่โดนโมเสส โมเสสก็วิ่งไปหลบอยู่หลังเนินนะครับ พร้อมขอความช่วยเหลือและก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกันด้วย ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็วิ่งต่อไป แล้วก็ไปปีนที่เนินแห่งหนึ่งอีกครั้งเพื่อที่จะหนีจากแซม ส่วนแซมก็ยังคงไล่ตามมาติดๆนะครับ ในขณะที่โมเสสก็ซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหิน ทั้งสองคนก็เดินวนไปมารอบๆแถวนั้น และหลังจากที่ไล่ล่ากันยาวนาน แซมก็ขึ้นไปอยู่บนสุดขอบหน้าผา เขาอยู่บนจุดสูงสุดมองสำรวจแถวนั้นและก็ไม่เห็นใครเลย เขาไม่เห็นโมเสสครับ แล้วก็เดินเลยโมเสสมา และในระหว่างที่เขาหันหลังให้โมเสส โมเสสก็ตระหนักดีนะครับว่านี่อาจจะเป็นเพียงแค่โอกาสครั้งเดียวที่จะสามารถเอาชนะเขาได้ โมเสสจึงรีบวิ่งชนเขาจากด้านหลังจนทำให้ทั้งสองคนตกลงมาจากหน้าผา ทั้งสองคนกระแทกเข้ากับไหล่ทางแล้วก็กลิ้นหลุนๆลงมา เนื่องจากทั้งคู่ตกลงมาจากที่สูงขนาดนี้นะครับ แซมก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส และเขาก็สังเกตเห็นว่ากระดูกของเขาโผล่ออกมาด้วย ในขณะเดียวกันโมเสสดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นอะไรมากเลย และทั้งสองคนก็ไปสังเกตเห็นปืนไรเฟิลของแซมตกอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนะครับ ทั้งสองคนพยายามที่จะคว้าปืนนั้น แต่ในที่สุดโมเสสก็เป็นคนที่คว้าได้ก่อนนะครับ โมเสสก็ได้ชี้ปืนไปที่แซมทันที และโมเสสก็บอกว่าแซมทำเหมือนกับว่าเพื่อนร่วมทางของโมเสสเป็นเหมือนกับสัตว์ แซมที่รู้ตัวว่ากำลังใกล้ตายแล้วนะครับ เขาก็ได้ขอโทษต่อการกระทำของเขา และเขาก็ร้องขอชีวิต เขาไม่อยากตายเหมือนหมาของเขา และในวินาทีสุดท้ายโมเสสก็ตัดสินใจที่จะไม่ยิงเขานะครับ และก็เดินจากไป โดยโมเสสคิดว่าทะเลทรายอันร้อนแรงนี้จะค่อยๆฆ่าเขาเอง ในฉากสุดท้ายนะครับโมเสสก็ออกไปตามหาอเดลล่าที่ยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่หลังกระบองเพชรต้นหนึ่ง และยังคงอยู่ในสภาพวิกฤต ดูเหมือนว่าเธอจะอยู่ในสภาพที่ร่องรอยนะครับ และโมเสสก็ขอให้เธออย่าสูญเสียความหวัง โมเสสก็ได้แบกเธอขึ้นมานะครับ และรับรองว่าเขาจะพาเธอไปให้ถึงเป้าหมาย หลังจากที่เดินทางมาทั้งวันครับโมเสสก็เห็นแสงไฟระยิบระยับจากระยะไกล ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทั้งคู่มาถึงเมืองแล้วนะครับ และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ